ก็วันนี้เล่นกับเชียงใหม่นะครับนะก็2เกมล่าสุดนะครับเชียงใหม่เขาก็นะชนะมา2เกมติดนะครับในวันนี้ผมก็พยายาม คุยกับน้องๆแล้วก็พยายามบอกวิธีการแล้วก็สิ่งที่เขาต้องพยายามอย่างยิ่งเพราะวันนี้เราเล่นเกม สุดท้ายในบ้านและเป็นเกมเตะตกค้างแล้วก็เป็นเกมที่มีความหมายเพราะเรามีอันดับใกล้เคียงกันนะวันนี้ถ้าเราเก็บ3แต้มได้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเราพยายามมาอย่างหนักนะครับนะเรื่องของการเล่นในบ้านแล้วก็เกือบจะได้นะอย่างที่บอกวันนี้เราพยายามที่จะชดเชยให้กับแฟนบอลนะครับนะทุกคนตั้งใจนะแล้วก็ทุกคนพยายามนะครับวันนี้เกมโดยรวมโดยครึ่งแรกเราก็พยายาม เน้นความรัดกุมแล้วก็แน่นอนวันนี้เชียงใหม่เขาก็มาเล่นเกมรับแล้วก็ค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะครึ่งแรกอาจจะอึดอัดนิดหน่อยธรรมดานะครึ่งหลังเราก็พยายามปรับเรื่องของการออกบอลให้เร็วแล้วก็การเติมผู้เล่นนะที่สดๆนะโดยเฉพาะพี่กบสุชาวนุ่มๆนะในแดนกลางลงไป สร้างมิติในแนวรุกนะเรื่องของการทำประตูนะครับแล้วก็เราก็สามารถเปิดประตูแรกได้นะครับนะแต่ก็ต้องยอมว่าเราก็ยังมีปัญหาเรื่องเกมรับนะเราโดนตีเสมอจากการ ลูกตั้งเตะที่เราเสียไปนะครับ15 ทีท้ายก็เป็นเกมที่อึดอัดเราเข้าใจและเราก็พยายามนะเชียงใหม่เขาก็มีโอกาสนะครับนะช่วงท้ายเราก็ถือว่าวันนี้แนวรุกนะแล้วก็แท็กติกที่เราเปลี่ยนลงไปก็อาจจะโชคดีนะที่เราสามารถแล้วก็นะทำประตูได้นะจากสุชาวนุ่มๆก็เป็นการยิงประตูที่สวยนะครับแล้วก็ ทำให้เรานะขึ้นนำนะเราก็พยายามปิดเกมแหละนะน้องๆทุกคนเขาพยายามนะครับวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าทุกคนตั้งใจเพราะเรารู้ว่าเราห่างหายจากชัยชนะไปนานนะพอสมควรโดยเฉพาะเกมในบ้านนะครับนะวันนี้ก่อนเล่นผมพยายามบอกน้องว่าวันนี้เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ตอบแทนแฟนคลับนะครับแล้วก็นะตอบแทนสโมสรแล้วก็ทำเพื่อโปรไฟล์ตัวเองให้มากนะครับนะงั้นตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่วันนี้ทุกคนก็พยายามนะแม้กระทั่งเราโดนตีเสมอน้องๆก็สู้แล้วเขาก็นะได้3แต้มนะที่รอคอยนะครับนะก็อาจจะนานนิดนึงสำหรับเกมในบ้านนะผมก็ดีใจเพราะว่า ตั้งแต่ที่เข้ามาคุมนะครับนะ 4-5 เกมในบ้านนะก็ยังทำได้ไม่ดีนะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราปิดเลขแล้วก็ได้3แต้มแล้วก็เป็นการปลดล็อกนะของการทำหน้าที่ของผมในเกมในบ้านนะก็ดีใจแล้วก็ ขอบคุณนะครับนะแฟนคลับนะครับแล้วก็ แฟนบอลนะครับที่วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเหนียวแน่นแล้วก็ให้กำลังใจปลุกเร้ากดดันนะครับนะเป็นจุดหนึ่งที่ผมก็ยอมรับว่าวันนี้ นะแฟนคลับมีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับนะโดยเฉพาะช่วงท้ายๆที่เขาปลุกเร้ากระตุ้นทำให้นักบอลมีความมุ่งมั่นแล้วก็นะได้มานะ3แต้มนะครับ
โค้ชครับ นัดเกมหน้านี่เจอราชนาวีเป็นยังไงบ้างครับ
เกมหน้าเราไปเยือนราชนาวีก็แน่นอนราชนาวีเขาก็เป็นทีมที่ดีแล้วก็เป็นเกมในบ้านนะครับนะ เราก็ไม่ประมาทนะครับนะเขาก็เป็นทีมที่หนีตายนะครับงั้นเราก็ประมาทไม่ได้นะเกมหน้าเราก็ต้องพยายามนะพยายามเล่นให้รัดกุมแล้วก็นะพยายามเก็บ3คะแนนนะเพื่อส่งท้ายแล้วก็ไต่อันดับขึ้นไปนะเกมหน้าเราไม่ประมาทนะแต่ลึกๆเราก็คิดว่าเรามีโอกาสนะที่จะได้3แต้มสำหรับเกมมากนะครับ